สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งนะคะพี่น้องวันนี้ มาชมบรรยากาศบ่อดินนะคะพี่น้องมาทำงานช่วงหน้าฝนนะคะเมื่อนี้ ฝนแรกของเราตั้งแต่ออกรถมานะคะพี่น้องนี่เป็นฝนแรก ที่เรามาเห็นงานเนาะค่ะนี่ นะโอ้ย รถแบ็คโฮโคมัตสุ200นะคะพี่น้อง ไปแล้ว พี่โหนเขียวไปแล้วนะคะพี่น้อง มาต่อกับ อิซูซุ อิซูซุนะคะพี่น้องมาเลย โอ้นะพี่น้องมันจัดเต็มเลยไฟหน้าเต็มระบบปุเด้ ตัวด้วย อย่างละเฮอมิสลินบ่ จัดเต็มเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยแดดก็แห้งค่ะนี่4-5 โมงแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะแต่ว่าแดดยังแห้งอยู่เลย อันนั้นก็จะมีอีกทีมงานหนึ่งแล้วก็ ฟังนี่จะเป็นของรถ6 ล้อนะคะพี่น้อง โอ้แดดแห้งค่ะค่ะ งาน เดี๋ยวสิแพนในเบื้องรอบๆนะคะว่าเป็นงานประมาณใดนะคะ ไปแล้วไป ขอยมากับไฟหนาเจ้านี่ล่ะ <laughs> จัดเต็มมากเลย พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเขาอ้าวฟ้าอันก็เป็นสั่นละนั่นละ ร้อนร้อน อิซูซุ อิซูซุหลายค่ะพี่น้องยูโน่ว่าเป็นไม่ต้องหรอก คันนี้ระบบธรรมดา บ่จัดเต็มราวไฟพี่น้องคันนี้ ธรรมดาธรรมดาค่ะโอ้น่าเสียงดนตรีเพิ่นน่ะเพิ่มเยอะ ม่วนขนาดค่ะ กำลังใจในการทำงานได้พี่น้องเสียงเพลงนี่ <laughs> โอ้ยฝนมาแล้วรถ10 ล้อฟังพุ่น ไปปะ ปวดโอ้ย รถเสียบอยนะคะพี่น้องเนี่ย เสียบอยฟังบุญจะเป็นรถ10 ล้อนะคะบุญ แลนคนละเส้นทางเนาะค่ะ อันนั้นโกเบโก้นะคะพี่น้อง โกเบ มาเมื่อนี้ได้เบิ่งทั้ง10 ล้อได้6 ล้อได้ค่ะมื่อนี้ บุญนะโอ้ย นี่แหละค่ะงั้น คุณนะพี่น้องคันหนึ่งมันอยู่ลงหนองคุณค่ะ ห่อนบักคักค่ะ โอ้ยสูแดดมากเลยค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ ฮิโน่โอ้ยคือกันกับของเฮาเลยค่ะนี่ ฮิโน่500เหมือนกันเลย โอ้พอรวมช่าง บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบื้องโดนแล้วเนาะค่ะนี่ รถกันหลายคันอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ส่งสัญญาณบอกได้พี่น้อง รถไม่ไหม้อยู่ค่ะเลย แมคโครกับไม่ เอา ยังแล้วก็สั่งยังสั่นบัดนี้ มันเป็นสเต็ปแม่นบ่นี่ โอ้ เอายังไม่พอบ่เนี่ย ยังไม่พอนะคะเต็มกล่องไปเลย เรียบร้อยนะคะโอ้ยพี่น้องพอดีค่ะแบบว่าไม่ได้ทาโดนรถหลายๆคันนี่พอดีเลย บู๊ยพี่น้องยังชิวๆอยู่ แบบว่าไม่ได้เหยียบรถ <laughs> ชิวๆเลย อีซูซูอีกแล้วพี่น้องอีซูซูเดก้านะคะ เดือดร้อน พอดีพอดีค่ะนี่บ่ได้จอดค่ะ จะครบรอบแล้วค่ะนี่ มีแต่รถ10ล้อเนาะค่ะพี่น้องได้ถามว่ารถ10ล้อ น่าจะบ่หลายคันค่ะรถ10ล้อ แต่ว่ารถ6ล้อนี่มื้อนี้ มาเพิ่มเนาะค่ะปกติก็มีอยู่ 3-4 คันอันนี้มาเพิ่มมื้อนี้มาเพิ่มอีก2เนาะค่ะพี่น้อง ไป โอ้เสียงเอียงมุพี่น้องดัง อ้อบางคน ลากดินไปเลย อันใส่แบบนี้ส่วนมากคนจะจมเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดให้ในบ้านไงเนาะค่ะ ต้องเว้นระยะไว้นิดนึงค่ะ ครบรอบอีเขียวแล้วพี่น้อง ครบรอบแล้ว โอ้ตาย <laughs> โอ้สิของกี่หินกี่ดิน มองเท่หนากลัวว่าไปน้ำดอกพี่น้องเป็นตาญาติทางเขา มันขาวๆประมาณนี้แหละค่ะมือนี้ มาพี่น้องอุ้ยได้เบิ้งสองอย่างเลย <laughs> ทั้งหน้าเป็น6ล้อทั้งหลังเป็น10ล้อเนาะค่ะ บาย ครบรอบไปใส่เวลาไปทั้งหมด8 นาทีเนาะค่ะพี่น้อง8 นาที โอ้ยกับเบิ้งดีตัวละนี่ คันมี <laughs> เด็กหน่อยมานี่พี่น้องว่าไปใส่เลยเด้อนี่เบิ้งแต่อัน รถโจกกับรถแม่อันอ้วน รถโจกกับรถดำอยู่นี่มาไปใส่เลย อุ้ยพี่น้องเป็นตาจกดีตาจกดีค่ะเนี่ย คุณนะ แบบเย็นค่ะเนี่ย นั่งในห้องแอร์ได้ค่ะ ไป แมคโคร หนึ่งสอง สามสี่สี่ตัวนะคะพี่น้องแมคโครสี่ตัวแต่ว่า ทำงานอยู่นี่ สามตัวนะคะ อยู่ทั้งบกสองอยู่น้ำหนึ่งนะคะพี่น้อง ส่วนโอ้ย วิ่งสวนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็จะขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเฮาแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเฮ็ดให้เฮามี แฮงเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ